ตกใจ สวัสดีเช้าวันเสาร์เพื่อนๆช่อง OH Life Vlog ทุกคนนะคะ เช้านี้โอก็ทดลองทำขาแกะอบเป็นสูตรที่ตำกระเทียมผสมกับโรสแมรี่แล้วก็ลองอบดูนะคะ ไม่รู้ว่าออกมาจะหน้าตาดีไหม อย่าเพิ่งถามสูตรนะ เพราะโอต้องทดลองก่อนว่ามันจะ work ไหมนะคะ Can I have ghee please? And then salt and pepper.
Too much?
Yes, no, it put in. Thank you.
<clears throat>
This is salt. And then pepper.
Yes, chef.
Mm. Right, this side. Thank you. นี่นะคะห่อฟอยล์อย่างนี้แล้วปุ๊บก็อบไฟหนึ่งร้อยองศานะคะ เป็นเวลาสองชั่วโมงค่ะ ใกล้ละ ใกล้ถูกละ <laughs> ฝนตกอากาศเปลี่ยนค่ะ ฮิวเริ่มจาม เริ่มฮัดเชยฮัดเชย ได้เวลากินยาถอนรัดไว้ก่อน
Thank you, darling. These are my
Take only five, honey.
five.
Yes, you have five, I have five.
One, two, three, four, five.
I can feel from your finger it's hot. Baby, look what you make a mess. Five.
Five.
I lost one.
Yes, on the floor.
Mm.
Yeah, have one of mine.
No, you have it, baby. I'll find it from the floor. Enjoy it. <laughs>
Mm. Ah, so bad. Thank you.
เสร็จแล้วนะคะนี่ แกะอบ <laughs> ดำหน่อยนะ ยังกับไก่ตุ๋นไก่ดำตุ๋นแน่ แกะอบเสร็จแล้วทานกับ มันเทศนะคะ ตามด้วยของหวาน Japanese Cheesecake นะคะ น่าอร่อยมากเลย หน้าแตกไปนิดนึง พอดีว่าในในสูตรบอกอุณหภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบองศา โอก็เอาหนึ่งร้อยห้าสิบหน้าแตกเลยต้องรีบลดลง ลืมไปว่าเตาอบโอมันอุณหภูมิสูง มันใช้แค่หนึ่งร้อยสี่สิบก็พอเนี่ยค่ะดูค่ะเพื่อนๆฟูมาก เดี๋ยวให้ฮิวชิม
Mm. Melt in your mouth, delicious. Excellent. Very light.
ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มนะคะ ได้เวลา hit hit the vitamin bar นี่ บาร์วิตามินนะคะ วิตามินรวมที่เราสองคน ต้องกิน ของโอที่โอกินโอจะกินวิตามินซี แล้วโอก็กิน แมกนีเซียมนะคะ แล้วก็ โคเอนไซม์ คิว สิบ โอกินแค่เนี้ย แต่ฮิวกินเยอะ เพราะว่าฮิวต้องกินวิตามินที่มันช่วยเรื่อง ลด ลดการอุดตันไขอุดตันในเส้นเลือดหัวใจแกเนาะ ในเส้นเลือดหัวใจที่มันอุดตันอะมันจะเป็นแคลเซียมแล้วก็เป็น ไขมันสองอันผสมกันรวมกันในนั้น แกก็ต้องกินเยอะนิดนึงวิตามิน แต่มันได้ผลค่ะเพื่อนๆมันได้ผลปกติถ้าเกิดว่าแกเป็นโรคหัวใจเนี่ย หัวใจเส้นเลือดในหัวใจอุดตันเนาะ ถ้าไม่เปลี่ยนการกินอาหารนะคะ แกก็จะเพิ่มขึ้นมา ไขมันที่มันอุดตันอะมันจะพอกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ปีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อย แต่ของฮิวเพิ่มมาแค่ หกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ที่เราแบบเปลี่ยนการกินมากินอาหารแบบแนว low carb แล้วก็ มากินวิตามินช่วยค่ะ ใครมีพ่อแม่เป็นโรคหัวใจ โอ้แนะนำเลยกินอาหารแบบ low carb แล้วก็กินวิตามินช่วยได้
Smile more when you come back. Smile more when I see you. Smile more when the sun shines bright. Believe me, I need you. Smile more when you blow me up. Smile more when I see your face. Smile more.